นะจะไปได้เปเปอร์ได้อะไรเนี่ย ยานอวกาศนะครับวงแหวนเวทอวกาศอ๋อใช้ในวงแหวนเวทอวกาศได้เหรอ let's go ปะระปะเปโปปะปะปุปะปะปะโปโปโปเฮ้ยเอา เอาโหผมมี skin นี้ของเซริก้าอยู่แล้วด้วย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวร้านค้าพเนจรวันที่ สาม เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ต้องการหนึ่ง skin เสียกี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ หก สิงหาคมนะทุกคนในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับเขามีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองกันบ้างตามนี้เลยทุกคนนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลย สมมติต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง ต้องการสอง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ คูปอง แล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้ ใช้ทั้งหมดโอ้ sorry ทุกคนต้องใช้ทั้งหมด เก้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะที่ผมคำนวณเนี่ยคือ เวลาคุณเสียต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้ใช่ไหมคุณเสียไป สามร้อย คูปองนะครับมันไม่ได้การตีว่าคุณจะได้อันบนซ้ายหรือขวานะครับเป็นการสุ่มทุกคนฉะนั้นผมบอกนะครับว่า สามร้อย คูปองคุ้มทุกคนเพราะว่า skin ของเซริก้าเนี่ยเคยมาในรูปแบบของร้านค้าพเนจรแบบนี้เหมือนกันทุกคนแต่ว่าไอเซริก้าสีน้ำเงินอ่ะมันจะอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ซึ่งเหมาตู้อ่ะเกือบพันทุกคน แปดร้อย เก้าร้อย ตลอดนะผมสังเกตมาหลายรอบนะทำมาหลายๆรอบนะครับโอ้ my god เสียงดังมากขออภัยทุกคนนะครับก็ถ้าถามมาคุ้มไหมผมแนะนำเลยว่าโอเคเลยทุกคนราคาสามร้อยคูปองสุ่มไปได้ skin ไหนก็คุ้มนะครับได้ skin ไหนคุ้มจริงแต่ผมว่าอันขวาเนี่ยแอบจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จริงนะทุกคนนะเราลองสุ่มๆเล่นๆกันละกันนะจะไปได้เปเปอร์ได้อะไรเนี่ย ยานอวกาศนะครับวงแหวนเวทอวกาศอ๋อใช้ในวงแหวนเวทอวกาศได้เหรอ let's go ปะระปะเปโปปะปะปุปะปะปะโปโปโปเฮ้ยเอา เอาโหผมมี skin นี้ของเซริก้าอยู่แล้วด้วยฮะบอกเลยว่าเอาเรื่องจ้าได้ขออนุญาตไปดู skin ของเซริก้าเป็นชุดของเซริก้ากันทุกคน นะครับผมแบบว่า ชอบเล่นมากทุกคนแล้วผมก็รอ skin นี้ของเซริก้ามานานมากนะเพราะว่า skin นี้เป็น skin ที่สวยที่สุดของเซริก้าทุกคนนะ โอเคเอาเรื่องจัดเดี๋ยวปรับแต่งก่อนทุกคนนะเปลี่ยนชุด นี้ชุดเดียวด้วยหรอโอ้แต่ชุดสีชมพูนี่คือแบบมันจะมันเกินไปหน่อย โอ้โหมัน โอ้ยแจ้งเตือนจังเลยมันเกินไปหน่อยทุกคนมันเกินไปหน่อยจริง มันเกินไปหน่อยจริงว่ะ โอ้โหมันแป๊ดไปว่ะเฮ้ยมันแป๊ดเกิน โอ้ my gosh ประมาณนี้นะสำหรับ skin นี้ของเซริก้านะสำหรับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยครับสี่แปดสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจะชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
โดนไม่ได้ไหมโดนพิษผม
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
เป็นไงพิษของผมนี่มัน ร้ายแรงจริง
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.
ตึงจัด ชีวิต
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
ตึงจัดดูเอา
So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em.
ตุ้ยโอเค
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
เอาเรื่อง
I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
ใจเย็น น้องใจเย็น
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up.
พี่ธรรมดายังเจ็บ
Got too little time, I'ma live up.
ไปเถอะเรียบร้อยเชื่อผม
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
โดนไปดิ ง
Yeah, I'm here to get it.
งงง
I got drive, got sight, always have a vision.
แต่กับ คลิป
I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
มันไม่เสียเกิด
I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision.
มึง บ้าปะเนี่ยเอามาแลกกันเนี่ยกู
I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
ลุยไปมึง
I can feel the blood creeping up from the heathens.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
ฮ่าฮ่า ฮ่า ตั้งนานเลยจบ
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
กูเดินมาเฟาะเดียวรู้เรื่องจบเลยทำอะไรกันอยู่ตั้งนาน แม่งเอ้ยทำ